สำหรับคนที่กำลังมองหาร้านเติมเกมมือถือราคาถูก ปลอดภัย ผมก็แนะนำนี่เลยครับ เรือจีโร่ครับ เพื่อนๆที่สนใจสามารถคลิกที่ลิงก์ด้านล่างเพื่อเข้าไปสอบถามราคาก่อนเติมได้เลยนะครับ เพราะราคาเนี่ยมันอาจจะมีเปลี่ยนแปลงขึ้นลงนะครับ ตามค่าเงินของแต่ละวันนะ แต่รับรองว่าถูกแน่นอนครับ โอ้ยซื่อสวัสดีครับเพื่อนๆ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ DaNe Channel วันนี้เราก็มาอยู่กับเกม เจ็ด บาทกันอย่างเช่นเคยครับ ก็สำหรับคลิปในวันนี้ครับ วันนี้เนี่ยผมจะมาสุ่ม Gacha ทั้งหมด สอง ตู้ครับ แต่ก่อนที่เราจะสุ่มนะครับ ผมขอแจ้งข่าวสารก่อนสำหรับวันพรุ่งนี้นะครับ ช่วงเวลา เจ็ดโมงเช้าบ้านเรา มันจะมีแข่ง World Tournament ของเกม เจ็ด บาปครับ และถ้าใครที่อยากจะมาร่วมลุ้นร่วมเชียร์ไปพร้อมๆกันนะครับ เพื่อนๆก็ตื่นให้ทัน เจ็ดโมงนะครับ แล้วก็มาดูที่ช่องของผมได้นะ ก็ถ้าไม่ผิดพลาด ถ้าผมไม่นอนตื่นสาย หรือว่าไม่ตื่นเนี่ย ผมมาแน่นอนนะครับสำหรับวันพรุ่งนี้เวลา เจ็ดโมงนะ โอเคก็กลับมาสู่หัวข้อสุ่ม Gacha กันดีกว่าครับ ก็สำหรับคลิปนี้นะครับ ผู้ช่วยของผมเนี่ยจะเป็นน้องเพอร์ซิวอลนะ และตู้ที่ผมจะสุ่มจะมีทั้งหมด สอง ตู้ด้วยกันครับสำหรับตู้แรกนะครับ อ่านี่เลยเพื่อนๆ ผมมีไปจัดมาเพิ่มนะครับ บอกเลยว่าคาใจมาก <laughs> กับตู้ power up ของป่านะ ผมก็จัดมาอีก ยี่สิบ ใบนะครับ เดี๋ยวมาดูกันว่าป่าเนี่ยจะออกให้ผมได้หรือยังนะ อ่า ก็จะเป็นตู้นี้นะครับ สุ่ม power up โพสำรวจ Grand Festival ครบรอบ ห้า ปีนะครับ ผมก็หวังว่า สี่สิบ ใบเนี่ย เน็ตมาเบิลควรจะให้ป่าผมสักหนึ่งตัวนะ ส่วนตัวละครอื่นในตู้นะครับ ผมก็ไม่ค่อยได้สนใจเท่าไหร่นะ เรื่องหลักเนี่ยคือแค่อยากได้ป่าเท่านั้นจริงๆเพื่อนๆ อยากได้ป่ามาเพิ่มนะครับ กับอีกตู้หนึ่งที่ผมจะสุ่มนะครับ ก็จะเป็นตู้นี้ครับ สุ่ม Dash Legend เจ็ด บาปนะครับ โดยตัวละครในตู้นะครับ line up เนี่ยสำหรับ ไอ ดี ผมนะ ตัวที่ผมยังไม่ตันเนี่ยรู้สึกว่าจะมีเป็น Elizabeth แอล อาร์ นะครับ ตัวนี้รู้สึกว่าจะตัวเดียวเปล่า อ๋อ แล้วก็ถ้าอีกตัวที่ไม่ตันเนี่ยอาจจะเป็นน้องลิสมั้งครับ อ่า นี่ครับจริงด้วยน้องลิสนะครับ เลเวลห้านะ ส่วนน้อง Elizabeth ผมเลเวลสี่นะครับ อ่ะโอเคก็มาเพื่อเป็นการไม่เสียเวลานะครับ เดี๋ยวเราก็ <sighs> มาลุยกันเลยดีกว่าเพื่อนๆ ผมขอเปิดครั้งแรกนะครับ ด้วยตู้สุ่ม power up ของตู้ป่าก่อนนะ และได้ไม่ได้ยังไง ผมก็จะไปสุ่มตู้ Dash Legend ต่อนะครับ แล้วครั้งสุดท้ายเนี่ยผมก็จะมาสุ่มตู้ power up ปิดอีกทีหนึ่งนะสำหรับแผนของผมในคลิปนี้นะครับ โอเคก็มา พร้อมแล้วเอาใจช่วยผมด้วยเพื่อนๆ สาม สอง หนึ่งไปครับ มาไหม เฮ้ยฮอกจัง เฮ้ย โอเค โอเคครับ โอ้ my god เพื่อนๆ เฮ้ย ตัวทำงานแล้ว ได้โปรดได้โปรดได้โปรด โอ้โห ป่าป่า อืมคือถ้าป่ามาส่งตัวนะเพื่อนๆ บอกเลยผมแบบจัดทุกรอบ จัดทุกครั้งที่รีแน่นอน ฟาดไป เอาหน่อย เออ โชว์หน่อย ทีมงานเขาอยากขายของหรือเปล่า แค่นั้นแหละ จริงๆ โอ้มาแล้วครับป๋า เวลซัน ฟาดไป อือ โอ้โหแสงสวยงามสวยงามแบบนี้ โอเคครับตัวที่หกแล้วก็ตัวที่เจ็ดนะเอ้ยเลขก็กำลังดีนะหกกับเจ็ดนะครับมา น้องเจริโก้นะครับตัวที่เท่าไหร่ถึงยังยังนะเอออันนี้น่าจะห้าแล้วต่อไปนี่แหละของจริงเพื่อนๆสาม สอง หนึ่ง มาครับ ป๋า โอ้โหน้องทิศท่าน โอเคครับ
この僕、トリスタンが
แหกไปหนึ่งแล้วครับมา เหลืออีกตัวฮึบ
研究で導き出された結論は勝利よ。
โอ้ โหเดี๋ยววาเลนไทน์ Christmas โอ้ my god โอ้โห ออกสองไม่ช่วยอะไรนะครับอันนี้เพิ่ม rate แล้วใช่ไหม อ่ะโอเคก็ตู้นี้เราพักนะครับเดี๋ยวเราก็มาสุ่มตู้นี้กันครับ Dash Legend นะก็สำหรับตู้นี้นะครับลิสกับ Elizabeth นะสองตัวเท่านั้นที่ต้องการ ไปครับ พูดตรงๆนะ ตู้นี้เนี่ยเกลือได้ครับ <laughs> เกลือได้นะ คือถ้ามันจะไม่เกลือเนี่ยช่วยเป็นตู้ใหม่ด้วยตู้สุ่มฟรีอะไรพวกนี้เนี่ยช่วยเกลือทีได้โปรดมาฟ้าไป ได้ไหมครั้งแรก โอเคครับครั้งแรกก็ใช้ได้เลยนะของดี ครั้งที่สองครับ โอ้โหฟ้าดำมืดแบบนี้ไม่น่ารอด ลุง โอเคครับเรียบร้อยนะครับ มาครับ โอ้โหไม่น่ารอด ได้ไหม โอเคไม่ได้ เฮ้ย skip แดงรอบนี้เอ้ย โอเคครับมาแล้วมาแล้วโอเคไม่มีป่านะครับแต่ว่ามีฝนดาวตกนะ โอเคจัดไปเดี๋ยวมาดูกันว่าตัวอะไรนะครับ ฟาดไป ขอร้องขอร้อง Elizabeth น้องลิส Elizabeth น้องลิส โอ้โหสองตัวสองตัว มาครับเอาหน่อยทุกคน เอาหน่อยครับ ไม่เป็นไรอย่างน้อยคือเรียนรู้เนี่ยต่อให้เกลือก็ได้ใช้นะเกมนี้ อาริโอนี่รัวๆและฮึบ ไม่ใช่ครับตัวหน้าตัวหน้าสาม สอง หนึ่งมาครับ อืมหืมโกเทอร์ฮาโลวีนนะครับ โอเคไปแล้วหนึ่งครับยังเหลืออีกหนึ่งนะ วิ ตัวต่อไปไหม มาแล้ว โอ้โห roxy คลั่งครับ ใครไม่มีนี่บอกเลยของดีนะแต่ผมตันแล้วนะครับ <laughs> เรียบร้อย ได้ไหม ไม่น่ารอดนะครับ ไป มาไหม โอ้โหเดี๋ยวเดจาวูโคตรๆไปครับ ได้เปล่า ฮึบเฮ้ยโอเคอันนี้มาครับอันนี้มาจัดมา เอาหน่อยทุกคนเอาหน่อย โอ้โห เอส อาร์ ตัวที่สามนะครับ เออ full counter ไป แล้วก็ส่ง Elizabeth มาซะ ลุงซ่อนนะครับตัวไหนวะเนี่ย ยากเลย ไม่ใช่ตัวแรกด้วย เดฟอร์ครับฮึบ ไม่ใช่นะครับเดี๋ยว <laughs> เดฟอร์รัวๆคืออะไร อันนี้แหละ โอเคครับโดนาแดงครับ อ่ะเรียบร้อยครับ เฮ้ยหมูฮอก เฮ้ย โอเคจัดไปครับใช้ได้เลยดวงผม <laughs> ตู้ธรรมดาไม่ออกนะครับมาออกตู้ฟรีฟาดไป ขอร้อง มาไหม โอ้โหตัวสุดท้ายเลยครับ มาดูกันว่าจะเป็นใครนะครับ โอเคเอาสวินศักดิ์สิทธิ์ลูน ต่อไปตัวที่สิบครับไม่ใช่นะครับและสิบเอ็ดได้โปรด Elizabeth โอ้โหเรียบร้อยครับบูดิวตัวโคตรเก่า โอเค เหลืออีกหกครั้งสุดท้ายนะครับเฮ้ยเดี๋ยว <laughs> เดี๋ยวส่งที่ติดโอ้ my god ทุกคน <laughs> ผมว่าดวงผมอยู่ตรงนี้แล้วล่ะ แต่ถามว่าอยากได้ตัวที่อยากได้ไหมก็ไม่นะครับแต่ออกไหมคือออกนะ มาพี่ดัตเจอกันอีกแล้ว มาดูกันว่าพี่ดัตจะช่วย Elizabeth ได้หรือไม่ เบ็ดจัง โอเคครับตัวเดียวรอบนี้ตัวที่เจ็ดนะครับมา แชมเปี้ยนไทซูต่อไปตัวที่หกครับ จูโดและเจ็ดมา โอ้โหปากเขียวครับ เรียบร้อย ได้เหรียญเยอะเลยนะครับวันนี้ ห้าครั้งสุดท้ายครับ มาไหม อันนี้น่าจะไม่นะผมสคิปเลยแล้วกัน นี่ครับถึงรางวัลแล้วนะก็สำหรับของรางวัลเนี่ยตรงนี้ผมแนะนำว่าให้เพื่อนๆเลือกตัวที่ยังไม่มีก่อนนะครับแต่สำหรับตัวผมเองเนี่ยมันตันแล้วนะเพราะฉะนั้นผมก็เลือกไปเลยแล้วกันเอาเป็นน้องเบ็ดแล้วกัน อ่ะโอเคเรียบร้อยนะครับ มาเหลืออีกสี่ครั้งสุดท้ายนะครับ จะได้เพิ่มไหม เรียบร้อย สามครั้งสุดท้าย ได้ไหม เฮ้ย โอเค จัดไปครับเคาน์เตอร์ได้มา ฟาดไป ฟาดเลย เออเอาหน่อยเอาหน่อยเอาหน่อยขอร้องขอ bet สักตัวเหอะคือถ้าผมได้ bet สักตัวเนี่ยคือ happy มากนะจริงๆมันเหมือนแบบ ไอ ดี ผมได้ progress อะไรสักอย่างนะครับ มา
太陽は沈んでもまた昇る。
โอ้โหอาเฟ เรียบร้อยนะครับ
燦爛たる光は
เฟผมนี้ก็นานมากนะกว่าจะตันแต่ตอนนี้เนี่ยตันไปแล้วนะครับ
闇をも飲み込む。
สองครั้งสุดท้ายตอนนี้นับถอยหลังแล้วครับ ไปน่าจะไม่รอดนะครับครั้งนี้ ได้ไหม โอ้โห ดูทรงแล้วแบบไม่รอดแน่นอนอะแปลงร่างขั้นหนึ่งโอเค เรียบร้อยครับอ่ะก็จบเรียบร้อยนะครับสำหรับการเปิด Gacha วันนี้นะก็สำหรับเพื่อนๆคนไหนนะครับที่ยังไม่มีป่าแสงกับนักเวทไร้ขีดจำกัด merlin นะครับตรงนี้เนี่ยถ้าเป็นผมนะผมว่าผมจะเปิดเพิ่มเพื่อนๆยอมเสียอีกสามสิบเพชรนะครับเพื่อเอาการันตีเลือกตัวละครอีกหนึ่งตัวจากเกรดไมเลสสะสมตรงนี้นะแต่ไอ้ roll สุดท้ายเนี่ยเพื่อนๆดัตลอดเวนระดับ แอล อาร์ กับ ludociel มาการเล็ตระดับ แอล อาร์ สองตัวนี้เนี่ยสำหรับคนที่เป็นสายฟรีนะครับส่วนตัวผมคิดว่าไม่ค่อยคุ้มเท่าไหร่เพราะเพื่อนๆจะต้องเสียเพชรเพิ่มอีกถึงหนึ่งร้อยห้าสิบเมตรเลยนะแน่นอนว่าสองตัวนี้มันดีจริงเพื่อนๆแต่ meta ปัจจุบันนะครับสองตัวนี้เนี่ยต้องบอกว่าไม่ค่อยได้ใช้แล้วนะและยิ่งตัวละครมันมีมาใหม่เรื่อยๆอยู่แล้วนะครับสำหรับเกมเจ็ดบาปเพราะฉะนั้นผมว่าเพื่อนๆยอมเก็บเพชรหนึ่งร้อยห้าสิบเมตรเอาไปเปิดตู้ต่อๆไปที่จะมาในอนาคตน่าจะมีโอกาสได้ใช้มากกว่านะอ่ะมาครับยังไม่จบนี่หว่าผมลืมสุดท้ายของจริงเพื่อนๆสุ่ม power up ปิดท้ายนะครับเดี๋ยวมาดูกันว่าผมจะได้ป่าหรือเปล่านะสาม สอง หนึ่งไปเลยครับ เฮ้ยฮอกอีกแล้ว ได้เปล่า แปลงร่างขั้นหนึ่งอันนี้มีลุ้นอันนี้มีลุ้น เฮ้ย มาเหอะมาเหอะมาเหอะ โอ้โหเสียซื้อไปสี่สิบใบไม่ได้เลยเลยก็ไม่ใช่ปะ สีฟ้าน่าจะยากครับน่าจะยากลุง โอเคเรียบร้อยครับ สรุปตัว power up เจ๋งจ้าเหมือนเดิมนะโอเคครับก็สำหรับคลิปเปิด Gacha วันนี้ก็จบเป็นที่เรียบร้อยนะครับสุดท้ายนี้ผมขอเตือนเพื่อนๆอีกทีสำหรับวันพรุ่งนี้ใครที่อยากจะมาดู live stream แข่งทัวร์นาเมนต์ของเกมเจ็ดบาปไปพร้อมๆกันเนี่ยอย่าลืมตั้งนาฬิกาปลุกมาเจอกันตอนเจ็ดโมงด้วยนะแล้วก็อีกอย่างหนึ่งสุ่ม Dash Legend เจ็ดบาปสำหรับใครที่ login ตั้งแต่วันแรกหลังจากที่เกม Update เนี่ยตอนนี้ระยะเวลาของตู้เนี่ยมันก็เหลืออีกเพียงแค่หนึ่งวันกับอีกสิบเจ็ดชั่วโมงเท่านั้นนะเพื่อนๆก็อย่าลืมมาเช็คกันด้วยนะครับใครที่ยังสุ่มอะไรไม่เสร็จนะโอเคก็สำหรับคลิปนี้นะครับเดี๋ยวผมเอาไว้เท่านี้แล้วกันขอบคุณทุกคนที่เข้ารับชมมากครับแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับ
何かしら使命を抱えてる。ただそれだけのこと。悩むのはもうやめた。さざ波の音に癒されてく。奇跡を運ぶ風の音。